วานนี้เวลา 19.57 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จออกณห้องรับรอง อาคารศูนย์ปฏิบัติการกองบิน 41 อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ประทานพระวโรกาสให้นายโอภาส เขียววิชัย นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และคณาจารย์มหาวิทยาลัยเฝ้า ถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพัฒนาชุมชน โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงนำความรู้เกี่ยวกับศิลปะ วัฒนธรรมไทยที่ทรงศึกษาค้นคว้า มาประยุกต์ใช้กับการพัฒนาชุมชน ยังประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติ ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ศาสนสถาน ศิลปวัฒนธรรม ดนตรีพื้นบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง อาทิ ประธานพระอุปถัมภ์แก่วัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ทรงเป็นประธานจัดสร้างพิพิธภัณฑ์เวียงท่าการ จังหวัดเชียงใหม่ ทรงเป็นประธานคณะผู้ออกแบบพิพิธภัณฑ์ ธรรมเจดีย์ ณ วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี และทรงบูรณะวัดผาลาด จังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนั้นทรงก่อตั้งกองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เพื่อช่วยเหลือการสาธารณกุศล และมีพระดำริให้จัดตั้งโครงการบ้านกู้ภัย ร่มใจสิริภา เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัย ทั้งโปรดให้เชิญถุงยางชีพประทาน ไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัยพิบัติในพื้นที่ต่างๆ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ด้วยพระกรณียกิจและพระจริยวัตรอันงดงาม จึงทรงเป็นแบบอย่างให้กับประชาชนมาโดยตลอด สำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก เป็นมหาวิทยาลัยที่มุ่งเน้นด้านการพัฒนาเทคโนโลยี และส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม ยกระดับคุณภาพการศึกษา และการพัฒนาท้องถิ่น ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชน และสังคมอย่างมีประสิทธิภาพ